สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนกับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่โคราช วันศุกร์ที่ห้า วันศุกร์ที่ห้า ธันวาสองห้าหกแปด เป็นวันพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเมื่อวันพุธ ส่วนสามตัวมันออก เจ็ดเก้าแปด เลขล่างคือสามเจ็ดได้อพี่น้องเด้อ ของปูโคราชนี่เขาตกกลับเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งนี่ก็เข้าบนล่าง เลขวิ่งเข้าบนล่างจับคู่เข้าตัวกลับนี่ ปูไปเน้นแปดกันเน้นถืออยู่แต่ว่าเลขมันออกเก้าแปดเนาะพี่น้องปีเก้า ส่วนเลขวิ่งบนล่างนี่ เจ็ดกับแปดเข้าบนล่าง นี่ เจ็ดมาล่างแปดอยู่บน มาทั้งตัวเน้นมาทั้งตัวล่อง จับคู่นี่เป็นตัวกลับเลขมันออกสามเจ็ดนี่ ของปูเป็นเจ็ดสาม ก็เข้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขปูบ่ได้ปักหลัก เสียงเวินๆเสียงพัดลมดอกพี่น้องบ่เป็นหยังดอกเนาะมันฮ้อน บ่หนาวล่ะ มันบ่หนาว มันฮ้อน มันคือได้ตัวเก่า อืม ได้ตัวเก่าแต่ว่าเน้นตัวใหม่ เจ็ด เจ็ดกับแปดตัวเก่า มือหนึ่งกับเจ็ดกับแปดวันนี้กับเจ็ดกับแปด งวดที่แล้วปูเน้นแปดงวดนี้เน้นเจ็ด เอา บลูว่าเจ็ดหรือแปดกี่ไม้ หรือว่าตัวใดขี่ยูเนาะพี่น้อง ระหว่างเจ็ดกับแปดเนี่ย เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์
ไม่ยังไปเล่นนำหมู่
เก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง ส่วนตัวเน้นเน้นติดเจ็ด อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอาบัดนี้ งวดที่แล้วเข่าตัวร่องได้บ่กับเข่าตัวเน้น นี่ มีของเก่าเทียบให้เบิ่งงวดที่แล้วเข่าตัวร่อง แต่ว่าเลขวิ่งนี่ฮะเข่าตัวเน้นมาถึงตัวร่อง จับคู่นี่เข่าตัวร่อง วันศุกร์ที่ห้าธันวาคมสองห้าหกแปด ลาวปู่โคราชบนล่างวิ่ง เจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ด จับคู่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดสองเก้าสอง เด่นที่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ตัวกันตัวร่องกะระวังนะพี่น้อง งวดที่แล้วก็เข่าตัวร่องบ่ได้เข่าตัวเน้น เอาตามนี้ครับผมกันมากกระจังจัดบ่มากเข้ากับพาน กราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆครับผม เอาขอให้โชคดีมันๆกันสุขผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม